สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ หัวข้อของเราวันนี้คือ อ่า วิกฤตชีวิตในช่วงนี้ของคุณจะผ่านพ้นไหมนะคะ วิกฤตชีวิตในช่วงนี้ของคุณจะผ่านพ้นไหม ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า วิกฤตชีวิตของคุณช่วงนี้คืออะไร แล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ไหมเอ่ย <coughs> The Emperor The Sun โอ้ สิบดาบแป้ว <laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> เออ ดูเหมือนกับ อ่ะ ต่ออีกสักหน่อยก็ได้ สามเหรียญนะคะ The Temperance <coughs> อันดับแรกแหละที่แม่หมอเห็นนะ มันเป็นเรื่องของวิกฤตในเรื่องของ เรื่องของงานน่ะ และเรื่องของการเงินนะคะ หรือเรื่องของการลงทุนใดๆก็ตามนะ มันมีความรู้สึกว่า คุณกำลังอยู่ในสภาวะที่ติดแงก หรือการงานของคุณ คุณกำลังถูกบีบคั้นจากผู้มีอำนาจ <coughs> กำลัง ถ้าคุณทำงานในหน่วยงานราชการนะ คุณกำลังต่อกรกับคนที่มีอำนาจ สูงๆอยู่อะ หรืออาจจะเป็นเจ้านายผู้ใหญ่คุณก็ได้ อ่า แล้วแต่นะคะ แต่เป็นระดับที่ ที่สูงพอสมควรนะคะ อาจจะเป็นระดับเกี่ยวกับพวกรัฐมนตรีต่างๆก็ดี นายพลอะไรก็ดี ทหารก็ดี หรือบุคคลอื่นๆ ทั้งในต่างประเทศและนอกประเทศได้นะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเป็นคนที่ มีชื่อเสียงอะ มีสภาวะที่ ที่โด่งดังอะ คุณอาจจะโดนบุคคลเหล่านี้กำลังกดขี่ของคุณอยู่ กดขี่อำนาจ กดคุณอะ ทำให้คุณต้อง มีปัญหาที่อยู่ไม่ได้ เอาง่ายๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สภาวะการเมืองมันมีการเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงเยอะเนาะ คุณอาจจะเป็นบุคคลหนึ่งที่อาจจะ ถูก ถูกปลดจากตำแหน่ง ถูกปล่อยให้เคว้ง เออ ถูกกดดันนะคะ ทำให้คุณจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องเหมือนกับ โยกย้ายและเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ดังใจคุณหวังก็ได้นะ แต่แม่หมอมองว่า เฮ้ย ต่อให้ตำแหน่งนั้นอ่ะ มัน มันไม่ใช่ดังใจที่คุณต้องการ แต่ถ้าณวันเนี้ยคุณยังมีตำแหน่งงานอยู่ ยังมีเงินเดือนใช้น่ะ ก็กอดงานไว้ให้แน่นๆ กอดเงินไว้ให้แน่นๆ กอดธุรกิจไว้ให้แน่นๆเนาะ อันดับที่สองวิกฤตของคุณแม่หมอมองว่าคุณอาจจะเป็นลงทุน ลงทุนโครงการอะไรสักอย่างที่มันเป็นเงินก้อนใหญ่ๆกับคนที่มีอิทธิพลอยู่อะ อืม อิทธิพลก็พอสมควรผู้หลักผู้ใหญ่เอาง่ายๆผู้หลักผู้ใหญ่ที่มันมีชื่อเสียงอยู่อะ ไม่รู้ว่าคุณไปลงทุนอะไรแล้วลงทุนเหมือนกับ เหมือนกับลงทุนไปแล้วคุณไม่ได้เงินมา รอคอยยังไงก็ไม่ได้เงินมา บางคนอาจจะถูกหักหลัง ถูกหักหลัง ถูกโกงเงินก้อนขนาดใหญ่นะคะ จากคนที่ มีอำนาจเหนือคุณ หรือจากคนที่คุณไว้วางใจแล้วไปลงทุนกับเขาอะแล้วที่สุดแล้วมันเหมือนกับ ทำให้คุณติดเนี่ยในเรื่องของสภาวะการเงินได้เนาะ เออ แต่ถามว่าแล้วมันจะดีขึ้นไหมแม่หมอมองว่าแน่นอนแหละมันจะดีขึ้นที่สุดแล้วนะไม่ว่าจะยังไงเงินที่คุณลงทุนไป คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาในบางส่วนนะคะ ต้องบอกว่ากลับมาในบางส่วน อาจจะไม่ได้ไม่ได้ทั้งหมดก็ได้ กับ ในเรื่องของการงานคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่ง ซึ่งตำแหน่งนั้นจะถูกใจคุณหรือเปล่า มันก็อีกว่ากันอีกประเด็นหนึ่งนะ แต่อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดเดิมจุดที่คุณรู้สึกว่า คุณอยากได้ คุณอาจจะไม่ได้ตรงนั้นนะคะ อืม เดี๋ยวขอดูต่ออีกสักใบหนึ่งนะ ว้าย The Death มาเลยอะ มันเหมือนกับคุณจะต้องจบสิ้น จบสิ้นในเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของการงานในเรื่องของอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณวาดฝันไว้ หรือคุณพยายามที่จะ ปกป้องมาก่อนหน้านั้นอ่ะ มันอาจจะไม่สามารถที่จะปกป้องได้นะ ในท้ายที่สุด ถ้าจะมองว่าเฮ้ย ถ้าการงานคุณไม่สามารถที่จะรักษามันไว้ได้ ก็ให้คุณปล่อยผ่าน แล้วคุณอาจจะได้ตำแหน่งใหม่มา ที่มัน อาจจะใกล้เคียงกับที่เดิม หรือไม่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปที่อื่น ซึ่งมันจะดีกว่าเดิมนะแม่หมอว่า ถ้าคุณยังอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในจุดจุดเดิมอ่ะ ดูคุณจะอึดอัดอ่ะ ดูคุณจะโดนลุมสกรรมอ่ะ โดนอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเพื่อนร่วมงานก็แล้วแต่นะกำลังกดดันคุณอย่างหนักอะค่ะ อืม ดังนั้นถ้าหากว่าคุณมีการโยกย้ายหรือมีการเปลี่ยนแปลงแม่หมอมองว่ามันอาจจะเป็นการจบวิบากกรรม จบวิบากกรรมได้นะแต่ทำไมแม่หมอมีความรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าหน้าไพ่ชุดนี้เป็นของใครนะแต่คุณถ้าคุณกำลังมีปัญหากับผู้ที่มีอิทธิพล หรือคนที่มีสีเนี่ย แม่หมอมองว่ามันไม่ปลอดภัยกับคุณที่คุณจะอยู่ตรงนี้อะค่ะ คุณจะอยู่อย่างหวาดระแวงอะ เนี่ยเนี่ยถ้าไพ่สองใบนี้ขึ้นแม่หมอว่ามันไม่โอเคแล้วแหละ The Temperance มาเนี่ยเขาบอกว่า คุณควรจะโยกย้ายนะบางทีสิ่งที่เขาต้องการจะปองร้ายคุณน่ะมันอาจจะมาจากในเรื่องของเงินเงินทองทองในเรื่องของหุ้นในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของเงินที่คุณเล่นเอาไว้อะจะเป็นพวกบิตคอยน์พวกอะไรคริปโตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะรู้และเขาอยากจะ อยากจะทำร้ายคุณนะคะทำลายคุณเพื่อเอาส่วนของคุณไปน่ะหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกมรดกทรัพย์สินของคุณก็ได้ที่เขาอยากจะมีอยากจะได้ของคุณแล้วคนกลุ่มคนที่เขากำลังกดดันคุณให้ชีวิตคุณอยู่ในวิกฤตอ่ะที่เหมือนไม่มีทางออกอ่ะ มันเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลนะ The Emperor กับ The Sun เนี่ยเป็นกลุ่มที่แบบคุณ ไม่หมอมองว่าตัวคุณเองไม่สามารถที่จะไปต่อกรกับเขาได้นอกเสียจากคุณจะต้องโยกย้ายแล้วคุณจึงจะจบวิบากกรรมตรงนี้ได้คุณจึงจะปลอดภัยคุณจึงจะหลุดพ้นจากกลุ่มคนที่มี มีอำนาจตรงนี้ค่ะคือคุณต้องย้ายอย่างเดียวอ่ะคุณอยู่จุดเดิมตรงนี้ไม่ได้นะคะมันจะไม่ปลอดภัยนะ อืม และดูเหมือนกับจะเป็นการลักษณะการแย่งผลประโยชน์ทางธุรกิจ ตำแหน่งงาน หรืออสังหาใดๆก็ตามนะคะ เออ มีอะไรอีกไหมล่ะ อ๋อ Page of Cup แปดไม้เท้านะคะ อืมแปดเหรียญ เออเจ็ดเหรียญบางคนนะพยายามทำงานจนแบบ หามรุ่มหามค่ำทำงานหนักหน่วงมากอะ่ะ แต่คุณมีความรู้สึกว่า ผลตอบแทนที่ที่คุณได้มามันมันไม่คุ้มค่ากับ แรงแรงกายแรงงานที่คุณทุ่มเทลงไปเนาะบางครั้งเขาบอกว่าเอ้ยถ้าหากว่า คุณรู้สึกว่าทำงานตรงเนี้ยมันรู้สึกติดแงกแล้วอะหรือว่าบริษัทที่คุณทำมันเกิดการล้มละลายนะล้มละลายหรือว่าปลดคนออกก็แล้วแต่เนี่ยด้วยไพ่สองใบเนี่ย คุณสามารถที่จะอ่าทำธุรกิจส่วนตัวบนโลกโซเชียลได้นะเนี่ย ทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความถนัดของคุณน่ะ คุณก็มองหาตัวคุณเองดูนะคะว่าคุณถนัดในสิ่งใดคุณมีความสามารถในสิ่งใดนะคุณก็นำเสนอออกมาบนโลกโซเชียลนะคะแล้วเงินทองอ่ะมันก็จะโฟลว์ขึ้น แต่ถ้าเกิดเงินที่คุณ ลงทุนไปแล้วถูกโกงไปแล้วคุณมัวแต่รอเงินก้อนนั้นอ่ะ มันจะทำให้คุณติดแหงกอะค่ะเพราะมองว่าโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนนั้นกลับคืนมามันยังไม่ได้ง่ายๆอ่ะมันยังยากๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นการลงทุน อะไรก็ตามโครงการอะไรก็ตามยังไม่เห็นเงินเข้านะเงินยังคงนิ่งสนิทนะไอโครงการที่คุณ ลงทุนไปและโครงการที่คุณรอคอยมานานอ่ะมันยังไม่ได้ไงมันนิ่งสนิทอยู่นะคะแต่เขาบอกว่าธุรกิจใดๆอ่ะที่คุณทำ ผันมาทำทำธุรกิจตัวเองไม่ว่าจะค้าขายจะอะไรก็ตามคุณจะต้องประชาสัมพันธ์นะและโปรโมทเข้าสู่โลกโซเชียลเยอะๆแล้วธุรกิจคุณจะ flow เงินมันจะเริ่มเดินสะพัดอ่ะพูดง่ายๆไอ้เงินก้อนเนี้ย ที่มันถูกโกงไป หรือว่าที่มันยังไม่ได้มาที่รอคอยแล้วมัน ข้างบนมันยังไม่เซ็นอนุมัติสักทีก็แล้วแต่นะ หรือว่ามันยังติดขัด ในขั้นตอนการดำเนินการอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่ายังอีกนานนะกว่าคุณจะได้ คุณอย่าเพิ่งไปโฟกัสตรงนั้นเลย หลายๆคนนะอาจจะมีมีเกณฑ์แบบว่าไม่ได้แล้วก็ได้นะสิบดาบเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์แบบ ถูกหลอกไปแล้วอะค่ะ ไม่ได้เงินก้อนนั้นกลับมา แต่ แต่เขาบอกว่าไม่อยากให้คุณไปนั่งจับจด นั่งทุกข์ นั่งอึดอัดอยู่กับ อยู่กับไอ้เงินก้อนนั้นอะที่มันเสียไปอะหรือที่มันยังไม่รู้ว่ามันจะจะได้หรือไม่ได้ จะได้วันไหนก็ยังไม่รู้เนี่ย ไม่อยากให้คุณไปโฟกัสตรงนั้นเยอะ มันจะเสียสุขภาพจิตนะ เขาบอกว่าให้คุณหันมาน่ะทำทำอะไรธุรกิจของตัวเองบนโลกโซเชียลจะดีกว่านะคะ เงินมันจะเข้าเรื่อยๆ คุณก็ยังสามารถที่จะอยู่ได้น่ะ นี่คือทางแก้ไขนะ ทางแก้ไข แต่ถ้าเรื่องการงานก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า เอ่อ ถ้าเขาย้ายคุณไปอยู่ตำแหน่งไหน รู้สึกว่า มันอาจจะ อาจจะต้องย้ายถิ่นฐานด้วยอะแล้วคุณอาจจะไม่ค่อยรู้สึกโอเคเท่าไหร่ แต่ถ้าแม่หมอมองว่า ถ้ามันยังมีงานทำอยู่ก็เอาไปเถอะค่ะ แต่ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าที่ที่คุณอยู่คุณโดนผู้มีอิทธิพลเนี่ย จ้องรุมทำร้ายคุณอยู่อะกดดันคุณอะทำให้คุณรู้สึกไม่มีอิสรภาพทำให้คุณรู้สึกไม่มีความปลอดภัย แล้วคุณจะไปแจ้งตำรวจก็คงไม่ได้ เพราะว่า ไอ้ไอ้กลุ่มคนที่ทำให้คุณอึดอัดอะมันก็คือกลุ่มคนมีสีไง นั่งหรือว่ากลุ่มพวกนักการเมืองก็แล้วแต่นะ ไม่รู้กับใครที่คุณไปเกี่ยวข้องด้วย แต่เขาบอกว่าคุณต้องต้องย้ายออกไปนะคะ คุณอยู่ตรงเนี้ยมันมันจะมันจะเกิดวิกฤตกับชีวิตคุณไปตลอดชีวิตแหละ มันไม่สามารถที่จะดีขึ้นได้ นอกจากคุณจะโยกย้ายออกมา แล้วถ้าคุณบอกว่าโยกย้ายแล้วหนูจะทำงานอะไร ก็อย่างที่แม่หมอบอกไงทำอะไรบนโลกส่วนตัวเอ่อบนโลก ยูทูบ บนโลก TikTok อ่ะ บนโลกโซเชียลทำจนกระทั่ง เอ่อมีคนติดตาม มีฐาน มีรายได้ที่มันมั่นคงแล้วอ่ะ คุณก็ย้ายออกมาค่ะ นั่นหมายความว่าคุณย้ายออกมาหนึ่งคุณปลอดภัยสองคุณยังมีรายได้ที่จะจุนเจือตัวเองได้สบายๆไง อันนี้คือทางออกของคุณนะ ส่วนใครที่ เอ่ออยู่ในตำแหน่งสูงๆเนี่ยแม่หมอก็มองว่าบางครั้งตำแหน่งอ่ะมัน มันเป็นของนอกกายเนาะ มันก็หมุนเก้าอี้หนึ่งตัวนะ มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนผ่านคนนั่งไปเรื่อยๆนะคะ บางครั้งเก้าอี้ตัวนี้มันอาจจะหมดวาระของคุณที่จะนั่ง ก็ปล่อยมันไปค่ะ มันมีธุรกิจมีงานอย่างอื่นอีกมากมายที่ให้เราทำได้ ทำแล้วมันมีความสุขกว่าการที่อยู่บนสภาวะแวดล้อมคนที่กดดันและจ้องจะทำลายล้างกันตลอดเวลา อืม คุณเลือกได้นะ ดูคุณจะอึดอัดพอสมควรนะ อืม บางคนน่ะอาจจะเป็น เพื่อนบ้านกัน ที่แบบสร้างความอึดอัดให้แก่กันก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนบ้านกันน่ะ การจะโยกย้ายการจะขายทรัพย์สินเวลานี้มันก็ค่อนข้างจะยากเนาะ เออ ก็เอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะคะ ไม่ต้องไปสนใจมันเยอะเนอะ ดูซิว่าวิกฤตของคุณยังจะมีอะไรอีกไหม ทางแก้แม่หมอก็บอกไปแล้วเนาะว่าจะทำยังไง ดูซิมีเรื่องอะไรอีกที่เป็นวิกฤตของคุณในระยะนี้ โอ้ย The Tower <laughs> เดี๋ยวนะ มันแรงแรง เอ่อ <coughs> ใครที่เพิ่งดำรงตำแหน่งนะ ให้ระมัดระวังการทะเลาะ การที่ เอ่อ เก้าอี้ เขาเรียกว่าเก้าอี้หลุดแบบ อืม แบบปุบปับ เก้าอี้หลุดแบบมีคน มีคนไม่พอใจนะคะ ก็ได้นะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน The Tower ค่อนข้างจะหนักหน่วงและรุนแรงนะ ถ้าคุณทำงานราชการและมีตำแหน่งนะคะ แม่หมอมองว่ามันกำลังเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรง ในสายงานหรือหน่วยงานหรือตำแหน่งเก้าอี้ของคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณรู้อยู่กับตัวอยู่แล้วว่าเก้าอี้มันเริ่มสั่นคลอนเนี่ย มันจะต้องมีปัญหาใหญ่แน่ๆแหละ เกิดแบบปุบปับด้วยนะ The Tower กับ แปดไม้เท้าส่วนใหญ่มันจะเกิดแบบ เปรี้ยงอ่ะ <laughs> เหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงทีเดียวอย่างนั้นนะคะ คุณควรจะหาอาชีพสำรองที่เป็นธุรกิจส่วนตัวและหาที่อยู่สำรองเอาไว้นะคะ วันหนึ่งถ้าคุณอยู่ตรงนี้ไม่ได้ คุณก็จะได้มีที่อยู่มีที่ทำมาหากินมีธุรกิจส่วนตัวของตัวเองได้ไง แม่หมอว่ามันอาจจะเกิดเร็วๆนี้ หรือบางคนรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วแหละว่ามันกำลังจะเกิดแน่ๆ หลายๆคนนะ หลายๆคนอาจจะทำงานแบบว่า เจ้านายผู้ใหญ่เนี่ยเล็งที่จะเอาคุณออกอยู่ มาลำมาล่ออยู่แล้วอะ น่าจะมีการทะเลาะผิดใจกันพอสมควรนะคะ คือไอ้เรื่องแบ่งฝักแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเนี่ย องค์กรไหนๆอะมันก็มีธุรกิจไหนๆมันก็มีเนาะ มันมีเหมือนกันหมดทุกที่นะคะ เพียงแต่ให้จะบอกว่าถ้ามันถึงขั้นจะต้องมาทำร้ายทำลายกันอะทำลายล้างกันอะ เอ่อถ้าคุณเลือกได้ให้คุณเลือกออกมาดีกว่าแล้วใช้ชีวิตอย่างสันโดษทำงานบนโลกโซเชียลของคุณจะดีกว่ามันจะปลอดภัยกว่าค่ะ คืออย่าไปปะชาดากับเขาเลยเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรไง มันจะมีแต่เสียกับเสียนะ อืม โอ้โห The Devil อีก ทำไมไพ่มันแรงแรงนะ เออวิกฤตของคุณเนี่ย คุณอาจจะเจอคนแบบ ตอแหลไหม เจอคนหักหลัง เจอคนไม่ซื่อสัตย์อาจคนคนนั้นอาจจะเป็น คนที่คุณนับถือก็ได้นะ ที่หักหลังและแทงข้างหลังคุณอ่ะ คุณอาจจะไปเจอคนลักษณะแบบนี้จนทำให้คุณรู้สึก เออรู้สึกอยากจะปะฉาดะกับเขาอ่ะ แต่แม่หมอมองว่า เฮ้ย อย่าไปปะฉาดะเลย ไพ่บอกว่าเนี่ย The Temperance ออกมาเถอะ ออกมาเถอะนะ อย่าไปยุ่งกับเขา แล้วหลายๆคนถ้าเกิดโดนคุณไสยมนต์ดำเล่นงานแบบชนิดที่ว่าจะเอาถึงชีวิต เพียงเพราะจะแย่งเก้าอี้ แย่งตำแหน่ง แย่งเงินทอง แย่งมรดกกันเนี่ย เขาบอกว่า ให้คุณล้างของเสร็จแล้วก็ย้ายออกจากคนกลุ่มเนี้ย อย่าไปอยู่กับคนกลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้มันบูชาซาตานนะ อย่าไป อย่าไปยุ่งอะไรกับเขาจะปลอดภัยกว่า ดูเหมือนไอ้คนที่มันจ้องจะทำร้ายคุณนี่มัน มันดูโหดร้ายมากเลยเนาะ ดูเลือดเย็นอะแม่หมอว่ามันดูเลือดเย็นนะ มันสามารถที่จะทำลายล้างคุณ หรือว่าพูดง่ายๆ สามารถฆ่าคุณทุกๆวิถีทางที่มันจะทำได้อะ ไม่ว่าจะทางตรงจะทางอ้อมจะทางไสยศาสตร์จะทางไหนก็แล้วแต่ ถ้ามันทำได้มันทำหมด เลยมองว่าคุณไม่น่าจะปลอดภัยจากจุดนี้นะก็ไม่รู้ว่า Random นี้เป็นของใครแต่ไพ่ก็บอกว่าย้ายออกมาเถิดนะคุณจะปลอดภัย เงินทองน่ะของนอกกายคุณทำมาหากินคุณเป็นคนขยันอยู่แล้วอะเดี๋ยวคุณก็ได้เงินเข้ามาเรื่อยๆแหละ มีอะไรดีๆบ้างไหมเนี่ยโอ้ The Star เห็นไหมถ้าคุณออกมาจากจุดๆนี้ได้คุณก็จบวิบากกรรมนะ คุณอย่าไปต่อกรกับเขาค่ะแรงแรงอ่ะ คือเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีอำนาจมีเกียรติยศมีมีตำแหน่ง มีอำนาจในมือพอสมควรนะคุณไม่ควรที่จะไปไปต่อกรอะไรประชาดะอะไรกับเขานะอันนี้แม่หมอไม่แนะนำนะคะถ้าตามหน้าไพ่นะถ้าคุณจะละลีออกมาแล้วคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณ The Star เนี่ยคุณจะได้พบพบกับชีวิตใหม่ที่มันมีความสุขที่มันปลอดภัยนะย้ายไปอยู่ไกลๆอยู่ตามชานเมืองอยู่ที่ไหนก็ได้ที่มันจะปลอดภัยเออหลายๆคนให้ระมัดระวังภัยธรรมชาติที่จะก่อเกิดถาโถมอย่างที่แม่หมอเตือนในเฟซตลอดเนาะ เฟซบุ๊ก นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์นี่แหละนะ เตือนว่าระวังแผ่นดินไหวระวังฟืนไฟระวังน้ำท่วมโดยเฉพาะปีนี้น้ำจะท่วมเยอะ ก็หลายๆคนก็ที่เชื่อแม่หมอก็อาจจะหนีหนีน้ำทัน เอ่อส่วนใครก็ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะสุดแล้วแต่แต่ละคนและบุญและกรรมแต่ละคนค่ะเอาเป็นว่าให้ระมัดระวังภัยธรรมชาติด้วยนะคะภัยธรรมชาติด้วยถ้าคุณรู้ว่าที่ที่คุณอยู่เนี่ยมันจะไม่ปลอดภัยแน่ๆแหละ คุณก็เตรียมตัวนะคะอย่างน้อยถ้าคุณยังพอมีทรัพย์สินมีอะไรอยู่คุณควรจะซื้อที่ขยับขยายไป ไปในที่ที่ปลอดภัยจังหวัดที่ปลอดภัยหลายๆคนห่วงแม่หมอนะคะเห็นว่าทางทางเหนือเนี่ยน้ำกำลังเยอะมากเลย อยู่เชียงใหม่ปลอดภัยไหมที่ที่แม่หมอปลอดภัยดีนะฝนแทบจะไม่ค่อยตกเท่าไหร่ตกนิดๆอืมตกนิดๆค่ะที่ที่แม่หมออยู่นะ แต่น้ำเหนือมันกำลังจะไหลลงไปนะคะ ก็ระมัดระวังด้วยนะคะเอาเป็นว่าเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณไม่ไม่ไปต่อกรกับสิ่งเหล่านี้ไม่ไปยุ่งกับสิ่งเหล่านี้คุณจะมีชีวิตที่ปลอดภัยและใครที่อยู่ในวิกฤตที่เคยโดนคุณไสยมนต์ดำแบบทุกข์ทรมานมาเจียนจะตายแล้วอะไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบเนี่ยเออเขาบอกว่ารอบนี้คุณจะปลอดภัยนะคุณจะมีชีวิตใหม่คุณจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้คุณอาจจะไปเจอเจอคนเก่งๆพระเก่งๆเอ่อถอนของให้คุณจนกระทั่งคุณคุณคุณปลอดภัยนะคะแล้วเริ่มมีชีวิตใหม่หลายๆคนอาจจะเป็นวิกฤตในเรื่องของสุขภาพไหม ถ้าสุขภาพคุณ คุณอยู่ในภาวะที่เรื้อรังมานานแล้วมันทุกข์ทรมานทรมานกับคุณมานานเนี่ย สุขภาพบางอย่างอย่างที่แม่หมอบอกอะถ้ามันมาจากวัคซีนหลายๆคนถามแม่หมอว่ากินลังจืดนะกินกะเพราต้มยังไงแม่หมอก็บอกไปหลายรอบแล้วเดี๋ยวพูดอีกรอบนึงนะถ้าใครที่ฉีดวัคซีนมาถ้าคุณฉีด หนึ่งถึงสอง เข็มเนี่ย คุณกินลังจืดแบบแคปซูลก็ได้นะคะหรือแบบชงน้ำเป็นแก้วก็ได้ต้มน้ำเอาใบมาต้มน้ำหนึ่งแก้วสักสิบใบต้มน้ำหนึ่งแก้วเนี่ยกินก่อนนอน หนึ่งอาทิตย์แล้วก็เว้นสักหนึ่งอาทิตย์แล้วก็กินอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วก็เว้นหนึ่งอาทิตย์กินสักหนึ่งเดือนนะคะก็หยุดแต่ถ้าใครฉีดมาสามเข็มอะไรเงี้ยก็กินสักสองเดือนแล้วก็หยุดแต่ไม่ให้กินต่อเนื่องนะคะเพราะมันจะมีผลกับกับกับไตนะใบกะเพราก็สามารถทดแทนได้ถ้าใครหารังจืดไม่ได้จริงๆเอ่อใบกะเพราบ้านเราเนี่ยแหละค่ะสักสิบใบเนี่ยมาต้มน้ำหนึ่งแก้วนะคะต้มสักห้าหกนาทีจนกระทั่งสารของใบกะเพรามันออกมาแล้วคุณก็จิบดื่มก่อนนอนนะกินลักษณะเหมือนกับรังจืดนะคะมันจะขับสารพิษในวัคซีนอะในร่างกายคุณออกได้ อย่างน้อยก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คุณก็จะได้ปลอดภัยเนาะ อย่างนี้ต้องบอกไว้นะคะ ส่วนใครที่อย่างที่บอกว่าโดนคุณไสยมนต์ดำหรือโดนวิถีทางอะไรก็แล้วแต่น่ะ อ่าฮะ คุณจะหลุดพ้นจากตรงนี้แล้วได้เริ่มชีวิตใหม่นะคะ ส่วนใครที่อยู่ในแวดวงของการเมืองอันนี้ต้องบอกว่าใครที่อยู่ในแวดวงของการเมืองมันจะมีการปะฉะด่ากันนะคะ ตะลุมบอลกันนะคะ The Tower นะคะ ตะลุมบอลกันชนิดที่ว่ามันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ล้มระเนระนาดไปอ่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานอยู่ในสายนักการเมืองแล้วมาฟังคลิปของแม่หมอนะ เออคุณดูทิศทางการเมืองให้มัน ให้มันชัวร์ๆนะคะนะคะ แล้วถ้าทางที่ดีก็อย่าอย่าจับแค่อาชีพเดียวนะพยายามที่จะเบี่ยงตัวเองออกมาในที่ที่ปลอดภัยจะดีกว่านะเพราะว่ารู้สึกว่าการตะลุมบอลรอบนี้เป็นแบบชนิดที่ว่าเหมือนจะเบ็ดเสร็จเลยแหละ สิบดาบ The Death Tower เนี่ยเอาจนมันจบอะ จนแบบวินาศสันตโลมันจบอะนะโดยเฉพาะเรื่องของการเมืองการเมืองการปกครองนะ แต่ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวก็อย่างที่บอกว่าเออถ้าคุณอึดอัดเกี่ยวกับคนที่มันใส่ร้ายใส่ความเกี่ยวกับคนที่มันอิจฉาคุณเกี่ยวกับคนที่อะไรกับคุณเนี่ยถ้าตรงนั้นมันอยู่ไม่ได้หรือคนปองร้ายคุณอยู่ถ้ามันอยู่ไม่ได้คุณก็ย้ายออกมา แต่ถ้าคุณย้ายออกมาไม่ได้คุณก็เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่ต้องไปสนใจมันค่ะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินของตัวเองนะคะแต่ถ้าย้ายออกมาได้ก็ให้ย้ายออกมาจะดีกว่านะ มีอะไรอีกสักหน่อยนึงไหมอ่ะ อุ้ย Knight of Cup มา บางคน เข้าสู่ประเด็นเรื่องของความรัก เอ่อ กำลังอีตุงตุงนางในเรื่องของคู่ครองคนรักกันใหญ่เลย คือ ไอ้เรื่องของรักสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าหกเศร้าอ่ะไม่ว่าจะคนตำแหน่งไหนชนชั้นไหนมันมีสิทธิ์ที่จะ เกิดเรื่องเหล่านี้ได้ทั้งสิ้นเนาะเพราะฉะนั้น Random ของแม่หมอก็ได้ตั้งแต่ระดับรากหญ้าจนถึงระดับสูงสุดอะค่ะทั้งในทั้งในในประเทศและนอกประเทศได้หมด คุณอาจจะ เอ่ออยู่ในวังวนของรักสามเศร้า หลายสามีหลายภรรยาก็แล้วแต่แล้วมันมีการแข่งแย่งชิงอำนาจ <laughs> ชิงดีชิงเด่นชิงเงินชิงทองชิงอะไรกันก็ไม่รู้เออชิงกันแบบเอ่อ ชนิดที่ว่า เอากันถึงแบบถึงตายเลยนะคะ นี่ต้องบอกไว้ก่อนเลย เอาแบบชนิดว่าถ้าเหยียบจมธรณีได้ก็เหยียบจมกันทีทีเดียว ถ้าหากว่าคุณอยู่ในเหตุการณ์เนี้ย ชีวิตเรามีค่ามากกว่านั้นเนาะ ชีวิตเรามีค่า มีค่ากับตัวเองมากกว่าที่จะต้องไป ไป ไปเขาเรียกว่าอะไรไง ไปเป็นทุกข์ระทมขมขื่น ไปวิวาทกับคนอื่น เพียงเพราะอีกคนนึงเขาไม่ได้รักเราเพียงคนเดียว แม่หมอว่ามันไม่คุ้มนะ เออ แม่หมอว่าถ้าคุณเนี่ยเลือกที่จะออกมาอยู่เป็นโสดของคุณเองอะสบายสบายนะชีวิตอะดีดี ถ้าคุณหลุดจากสภาวะไอ้รักเจ็ดแปดเศร้าตรงนี้ได้นะ ไม่รู้กี่เศร้าแหละ หลุดออกจากตรงนี้ได้ คือเดินออกมาเองน่ะ คุณจะได้พบรักใหม่ที่ดี รักใหม่ในวันข้างหน้าที่ ที่รักที่คุณปรารถนานะคะ แต่ถ้าคุณไม่หลุดออกมาจากตรงเนี้ย ยากค่ะ มันเหมือนกับ คุณปิดประตูตายอยู่กับกลุ่มเนี้ย อยู่กับคนรักเก่าๆที่มันมีแต่ปัญหากัน ทำให้คนรักใหม่ๆที่มีสิ่งที่ดีกับคุณน่ะ ที่รักคุณจริงใจ มันเข้ามาหาคุณไม่ได้ ประตูบาน บานเก่ามันไม่ ไม่ เขาเรียกว่าไม่ปิดอ่ะ ประตูบานใหม่มันก็เปิดไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นคุณต้องปิดประตูบานเก่าก่อน ไอ้รักที่มัน ที่มัน โอ้โหเนี่ย รักที่มันอะไรดีล่ะ รักที่มันมีแต่ The Devil กับ The Tower อ่ะ กับ The Death อ่ะ อืม แข่งแย่งกันนะ อิจฉาหมั่นไส้ตบตีกันอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือปล่อยเขาไปเถอะค่ะนะ คุณไป ไปอยู่ในธรรมชาติของคุณ อยู่อย่างมีความสุขแล้ววันหนึ่งน่ะ คุณจะได้เจอเจอคนรัก คนรักจากต่างถิ่น ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เป็นรักที่โรแมนติก เป็นรักที่ไม่หวือหวานะ เป็นรักที่ค่อยเป็นค่อยไป เป็นรักที่อลุ่มอล่วยเข้าอกเข้าใจกันนะคะ คุณจะได้เจอเจอรักตรงนั้นนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้เนี่ย อ่ะ วิกฤตที่คุณเจอเจอมาทางแก้แม่หมอก็บอกให้แล้วก็อยู่ที่ว่าที่สุดแล้วทางแก้เนี่ยคุณจะสามารถแก้ได้ไหม หลายๆคนอาจจะบอกว่าหนูมีเหตุผล หนูไม่สามารถที่จะไปไหนได้ โอเคนะคะ ถ้าคุณมีเหตุผลที่จะไปไม่ได้ คุณก็ต้องอยู่ อยู่แบบว่า อย่าไป อย่าไปปะฉะดะกับคนที่เขาแรงๆนะคะ เพราะเวลาเขาเล่นงานคุณอ่ะ มันไม่ได้เล่นงานแค่จงแจ้งไง มันเล่นกันถึงระดับพวกภูตผีซาตานทั้งหลายแหล่นะคะ นะ ก็ให้ระมัดระวังตัวเนาะ ถ้าเกิดคุณมีปัญหากับพวกมีอิทธิพลใหญ่ๆ ก็พยายามเลี่ยงๆจะดีกว่าค่ะ เพราะคุณสามารถทำธุรกิจส่วนตัว เอ่อ อยู่ได้สบายๆด้วยซ้ำไปโดยที่ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนเหล่านี้ คุณก็ปลอดภัยได้นะ อ่า ที่สุดแล้วชีวิตเป็นของคุณ คุณก็ต้องเป็นผู้เลือกเองเนาะ อ่า โอเคนะคะ ก็ตามหน้าไพ่ก็ตามนี้เนาะ อืม อ๋อ ลูกคเนศบอกว่าอยากจะบอกอะไรสักใบสองใบนะคะ <laughs> จะจบจะจบลูกคเนศบอกว่ายังยังยัง อ่า ขอเปิดสักสองใบนะ ดูซิว่าลูกคเนศอยากจะว่าอะไรบ้าง อ่าความสำเร็จนะคะ <clears throat> inner knowing เห็นไหมเขาบอกว่า ให้คุณเนี่ย ทำจิต ทำสมาธิให้นิ่งๆ อย่าไปเอาจิตไปผูกกับความวุ่นวายกิเลสตัณหาของผู้คนรอบตัวคุณ เออกำหนดจิตตัวเองให้นิ่งๆอ่าแล้วก็ เขาเรียกว่า ถามจิตตัวเองนะคะว่าจิตตัวเองน่ะ อยากจะทำอะไร อยากจะทำอะไรให้กับตัวเองที่มันมีคุณค่านะคะแล้วก็ให้คุณน่ะเริ่มลงมือทำเพราะที่สุดแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จได้จะมีชีวิตที่มีความสุขได้พูดง่ายๆว่าการอยู่ท่ามกลางกิเลสหมู่มวลคนที่มันมีแต่กิเลสทั้งหลายแหละเนี่ยคุณจะต้องทำจิตให้นิ่ง นะแล้วก็ถอยห่างออกมาทำในจุดที่คุณ ควรจะทำอะค่ะ ไม่ต้องไปแข่งแย่งอะไรกับใครนะคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณเองได้นะคะ <coughs> ปฏิบัติธรรมเห็นไหมเขาบอกว่า ให้คุณฝึกทำสมาธิเยอะๆนะคะการทำสมาธิการมีศีลเยอะๆเนี่ยศีลจะเป็นตัวปกป้องคุณจากสิ่งสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ชั่วร้ายทั้งจากคนหรือจากไม่ใช่คนก็ตามนะคะ เออนะแล้วศีลเนี่ยแหละที่จะพาให้คุณไปเจอเจอกับคนดีๆสถานที่ดีๆงานดีๆชีวิตที่ดีๆของคุณน่ะในวันข้างหน้าได้นะคะอ่าองค์พระพิฆเนศเขาก็ฝากบอกมาแบบนี้เนาะก็ตามนี้นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ